สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวม3นอยนะครับในวันที่ 10 นะครับเดือนกันยายน 2567 นะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้น่าผิดหวังมากๆนะครับผมก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามด้วยนะครับพี่ๆมาแค่รอบเดียวในรอบสุดท้ายเนาะนะครับผม สำหรับนะครับแนวทางของเราเมื่อวานให้0กับ2เนาะ2ไม่มานะครับพี่ๆ2ไม่มาเลยนะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ สำหรับฮานอยพิเศษนะครับผมผลที่ออก 08457 นะครับรอบนี้ของเราไม่มีนะครับหลุดไป ส่วนฮานอยปกติ 65178 นะครับอันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะเมื่อวานนี้7เดินดีมากๆนะครับแต่ของเรา ไม่มีในเลขเด่นนะครับสำหรับเลข7เนาะเป็นแค่ตัวประกบคู่นะครับ รอบ VIP นะครับ170 กับ 71 นะครับในรอบนี้ใครเอา0ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 0770 นะครับและท่านใดที่จับวินเลขตารางเนาะก็มาทั้ง3ตัว2ตัวนะครับก็คือที่170นะครับแล้วก็เข้าไปที่71แล้วก็70ด้วยเนาะนะครับในรอบนี้ท่านใดที่จับวินก็ถือว่ามาในรอบสุดท้ายนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายวันนี้ผมให้ไปที่เลข 8 เลข 2 เลข 1 เลข 7 นะครับ เลข 7เลข 9 แล้วก็ปิดท้ายด้วยเลข 6 นะครับ สายวิ่งสายรูดวันนี้ นะครับสายวิ่งผมให้ไปที่เลข 2 นะครับ สายรูดเนี่ยให้ไปที่เลข 8 นะครับผม 81 86 87 89 21 26 27 29นะครับ3ตัวให้ไปที่289 821นะครับผม ก็ปากกาของเราก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับพี่ๆเนาะ นะครับ81 89 21 26นะครับในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆส่วนเลขตารางก็จะเป็นในที่เลข8กับ เลข2นะครับผม สำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะชื่นชอบนะครับในตัวเน้นตัวเจาะหรือว่าในเลขเด่นตารางก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับย้ำอีกทีแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณเนาะมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ